ก็สาธุบุญร่วมกันนะคะสำหรับวันพระวันนี้เนาะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ใครที่มาดูคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆ ไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆนะ สาธุสาธุสาธุ สวัสดีค่ะ เช้านี้เราจะทำ เมนูไปวัดนะคะ วันนี้วันพระนะคะ เราก็จะทำทอด ปีกไก่ ปีกบน แล้วก็ปีกไก่เนาะ นี่นะคะ ก็จะมีแป้งโกกิ แล้วก็ซอสปรุงรส แล้วก็เกลือนะคะ เราก็จะ ทำการนำไก่ไปนึ่งก่อนนะคะ นี่เป็นสูตรบ้านสวนของเราเนาะ เพื่ออะไร เพื่อว่าให้มันสุกเบื้องต้นก่อน เวลาเราเอ่อทอดไก่เนี่ย ข้างในมันจะไม่ค่อยสุกนะคะ สังเกตว่าอย่างนั้นเนาะ ดังนั้นเราก็เลย จะนึ่งก่อนเนาะ อันนี้เป็นสูตรเฉพาะบ้านสวนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปนึ่งไก่กันเลยค่ะ เราเตรียมลังถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ นำไก่มานึ่งตรงนี้ จะนึ่งแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องสุกมาก
พอดีหนังตึง
สุกประมาณ เอ่อ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ นี่ เราก็ทำขั้นตอนต่อไปกันเลย ควันขโมงเลย ควันขโมงเลย อ่า เดี๋ยวทำการคลุกเครื่องปรุงแล้วนะ และใส่ซอสปรุงรสลงไป แล้วก็เกลือ แล้วก็ตามด้วย ก็ตามด้วยแป้งโกกิ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดนะคะ ทอดแล้วเด้อทุกคน จะเป็นเมนูง่ายๆนะ จะได้เสร็จไวๆเนาะ ข้อดีของการ เอ่อ ใส่แป้งโกกิก็คือ หนึ่งให้กรอบเนาะ สองคือไม่ให้ เอ่อ สิ่งที่เราทอดเนี่ยมันติดกระทะนะ มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็ทอดให้เหลืองก่อนแล้วเราค่อยกลับเนาะ อย่า อย่ากลับบ่อยๆนะคะ ลดไฟนิดนึง พี่สาวบอกว่าลดไฟนิดนึงเนาะ
ก็ก็กัน
เพราะว่าไฟ ถ้าไฟแก่เกินไปแล้วมันก็จะไหม้ก่อนสุกเนาะ ดังนั้นเราก็ควบคุมไฟนิดนึงนะ นะ นี่เหลืองแล้ว โอเคแล้วแค่นี้ ค่อยๆพลิกเพราะว่าเราใส่ไม่พร้อมกันเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องค่อยๆดูนะว่า ถ้าเหลืองแล้วเราก็พลิกเลย นี่
เออเออ
ค่อยๆพลิกเนาะ นี่ ชิ้นไหน ชิ้นไหนได้ที่เราก็จัดเลย เหลืองใช่ ที่แล้วเนาะ เราก็จะตักออกมาเยอะๆเลย เหลืองได้ที่แล้วทุกคน เออ นี่ อันนี้เป็นส่วนปีกบน อันนี้กระทะที่สอง นี่ อันนี้เรียบร้อย อันนี้เป็นปีกเนาะ เหลือง เป็นไงคะ เหลือง โอเคไหม นี่ แล้วก็ปีกบนอีกหนึ่งกระทะ เราก็จะจัดเตรียมไว้สามชุด ไม่ว่าจะเป็นของคาวเนาะ สามชุดไปวัด แล้วก็ของหวานก็คือขนม แล้วก็น้ำดื่ม บางวันก็มีผลไม้ บางวันก็ไม่มีเนาะ ทุกอย่างจะเป็นสามชุดหมดเลยเนาะ แต่ถ้าวันไหนที่อาหารเยอะๆ เราก็จะทำเป็นห้าชุดเนาะ ปีกไก่ทอด ได้ที่แล้ว ก็เป็นบางชิ้นนะ แล้วก็ ชิ้นไหนที่ได้ที่แล้วเราก็หยิบออกมา นี่ นะ อ่า เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เป็นไง เป็นไง ป่ะ เดี๋ยวเราก็ไปจัดสำรับไปวัดกันเลยเนาะ ปีกไก่ทอดไปละค่ะ ข้าวมาแล้ว นี่ตักข้าวมาแล้วนะคะทุกคน ข้าวเรียบร้อย ข้าวสวย เราก็จะจัดในส่วนของไก่นะ เพราะว่าเราทำไปเมนูอย่างเดียวเนาะ เราจะทำอย่างเดียวตลอดนะ เพื่อความสะดวกเนาะ เราทำไม่แบบเอาสะดวกเป็นหลักเนาะ ก็เป็นของคาวเนาะ กรอบมากเลย นี้เราก็จะแยกเป็นสองส่วนเนาะ ปีกบน แล้วก็ปีก เราก็จะนับชิ้นเนาะ เพราะว่าเราจะใส่ชามมันจะล้นเนาะ เราจะทำแค่สามชุดเนาะ เราก็จะนับชิ้นแบบนี้ นี้นะ นับชิ้น เพราะว่ามันต้องใส่พอดีพอดี ชามมันจะเล็กๆ ชามที่วัดนะ เราก็จะเอาของคาวลงก่อน ของคาวลงก่อนเนาะ แล้วก็เอาข้าวลงตาม ข้าวนี้ไปถึงปุ๊บก็จะหยิบก่อนเลย แล้วก็ตักบาตรก่อนแล้วค่อยจัดสำรับ แล้วก็จะมีน้ำสำหรับกรวดน้ำเหมือนเดิมเนาะ ใครดูคลิปครูพรประจำก็จะรู้ว่าเป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันพระเนาะ ก็คือน้ำสำหรับกรวดน้ำใส่แก้วแบบนี้ เพราะว่าเวลาเรากรวดเสร็จ เราก็เอาใส่แก้วแล้วก็ไปเทตรงต้นไม้ตรงไหนก็ได้เนาะที่วัด นี่น้ำกรวด แล้วก็น้ำดื่ม ก็ทุกอย่างเป็นสามชุดเนาะ เพราะว่าเราจัดสามสำรับ นี่ขนมก็สามชุด สามชุด ก็จะมีขนมเหมือนกัน ก็ทุกอย่างก็จะเป็นสามชุด แล้วก็เหลือผลไม้ เดี๋ยวรอพี่กับพี่สาวกับพี่เขยก่อนว่าเขาจะเอาไงเนาะ เอาอะโวคาโดไปไหมแล้วหรือไม่ก็จะแกะส้มโอเนาะ รอ เอ่อดอกไม้ เดี๋ยวพี่เขยก็จะเก็บดอกไม้มาแล้วก็ หกโมงครึ่งก็ล้อหมุนเนาะ จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงทุก love ที่มีให้ช่องภรณ์ สายทิพย์ FC.TP มาโดยตลอด อย่าลืมกด love love ให้ครูพรนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยเด้อ พบกับครูพรได้ใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ